เอายังแล้วนะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พรรณภาขาเลาะนะคะ พาทุกท่านมาที่ศูนย์ อนุรักษ์พันธุ์กล้วยนะคะจังหวัดสุพรรณนะคะ หรือว่าหลังวัดป่าเลไลนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะที่นี่เขามีอะไรนะคะ ด้านหลังนี้นะคะ ที่นี่เขามีตลาดนัดต้นไม้นะคะ เปิดทุกวันอาทิตย์นะคะ เวลาบ่ายโมงจนถึง2 ทุ่มนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ มาชมว่าไม้ที่นี่นะคะ มีไม้อะไรสวยๆชมบ้างนะคะ ด้านหลังเดี๋ยวเราไปด้านนี้กันเลยนะคะ วันนี้เรามาเจอหงเหินกระถางละ800นะคะ วันนี้ โอ้ มีเสน่ห์จันทร์ กว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่สาว
ขอชมหนุมานเชิญธงหน่อยได้ไหม
ได้ครับเข้ามาเลย
เข้ามาเลยเข้าได้ใช่ไหมคะ
เข้าได้ครับ
หนุมานเชิญธงไม่ใช่หงสุวรรณใช่ไหม
ไม่ใช่ครับมีหูครับ
มีหูอ๋อขอชมหน่อยค่ะ
นี่ครับ
อ๋อ หนุมานเชิญธงนะคะ
ใช่เนี่ย
อันนี้ก็คือของจริงก็จะ
ด้วย อันนี้กัดแล้ว
กัดแล้วเรียบร้อยนะคะ
ใช่เนี่ย หงสุวรรณจะไม่มีสีแบบนี้ข้างในครับ
อ๋อ ค่ะอ๋ออ๋ออ๋อกระดูกขาวเลยใช่ไหมคะอ๋ออันนี้หนุมานเชิญธงนะคะ
จะเป็นขาวเลยใช่ ใช่ครับ ใช่ครับมันมีหูด้วย
แล้วก็เขามีหูอย่างเงี้ยกระถางเนี้ยเท่าไหร่คะ
7,500พี่
7,500นะคะ ราคา 7,500ก็จะมีอยู่ประมาณ5ใบ
ใช่หัวเท่าไข่ไก่ครับ
มีหัว
เท่าไข่ไก่เลย
พ่อค้าบอกมีหัวด้วยนะคะ วันนี้ แล้วอย่างนี้เขามีไซส์เล็กไหมคะ มีเบบี
ไซส์เล็กไม่มีเลยครับลูกไม่มีเลยพี่
ไม่มีลูกเลย
ใช่
มีแต่จองถนนครับ
อ๋อ
มีแต่จองถนน
มีจองถนน อ๋อค่ะ
อันนี้ก็เลือดนางพิมพ์นะพี่ไม่ใช่หงสุวรรณ
อ๋อ เดี๋ยวขอชมหน่อยนะคะ ยังไม่ได้ชมเลย
ได้ครับผม
เลือดนางพิมพ์นะคะ
ใช่
อันนี้กระถางนี้เท่าไหร่อ่ะ
เลือดนางพิมพ์เหรอครับ
ค่ะ ใช่
2,500พี่
2,500 วันนี้เราเจอคุณหญิงด้วยนะคะ นี่คุณหญิงไซส์เล็กอย่างนี้นะคะ เขากัดแล้วนะคะ เริ่มชมพูแล้ว แล้วคุณหญิงอย่างเงี้ย
1,500ครับพี่
1,500นะคะ
นางเกาสุริยา
คุณหญิงสวย แล้วก็หนุมานอย่างนี้เท่าไหร่คะ จองถนน
อย่างนี้ ติดไป450แล้วกัน
อ๋อ 450 บาทนะคะ
ยังไม่กัด
แล้วก็จะมีนางเกาสุริยา อันนี้คือต้นแม่เขาใช่ไหมคะ
อันนี้ต้นใหญ่ครับผมมีหลายต้นครับ ผมผ่าอันนี้ผมซื้อชิ้น่ผ่า350
อ๋อต้นแม ค่ะ
อันนี้3,000อันนี้2,500
อ๋อ
อันนี้5,500
ค่ะ อันนี้คือต้นแม่เขานะคะ แล้วก็จะมี เบบีนะคะ นางเกาสุริยานะคะ ไม่ใช่อ๋อ
ไม่ใช่ผ้าสีแดง
ไม่ใช่
นางเกาสุยาครับ
ใช่ไหมคะ
ครับผ่าเองวันนี้
<laughs> ผ่ามา อ๋อ โอเคค่ะ เป็นไม้ผ่านะคะ ราคาอยู่
350
350ราคาน่ารักค่ะ
ครับผม
อยุธยามาขายที่สุพรรณเลยโอ้
ใช่ มีพระนครจากเด็กอยุธยาเลยพี่
โอ้อันนี้ไม้จากอยุธยานะคะ เนี่ย แล้วเราเพิ่งมาเจอหนุมานเชิญธงนะคะ ที่นี่เลย
ถ้ามาที่แล้วเจอหนุมานหาเป็นดาวเป็นเดือนนะ
อ๋อเหรอคะ อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้มาไป อันนี้เป็น ชื่อ
หนังสีเงินยวงครับเป็นแฟนของแสงคำแมน
สี เงินยวงอ๋อค่ะ เพิ่งเจอนะคะ เดี๋ยวจะให้ชมนะ เหมือน
แฟนสีคำแมนครับ
เป็นแฟนสีคำแมน
เป็นแฟนของแสนคำแมนครับ
อ๋อ ลมแรงไปนิดนึงนะคะ แล้วอย่างนี้ขายเท่าไหร่อ่ะ
1,500พี่ถูกมาก
1,500 นะคะ
นี่เลยนะนี่
สอพิญญา มีสอพิญญาเยอะเลยนะคะ แล้วก็มีพระนครนะคะ นางเกาสุริยานะ เผื่อท่านผู้ชมสนใจอย่างนี้ก็ทักเฟซมาใช่ไหมคะชื่อเฟซชื่ออะไรบอกลูกบอกเอฟ
ใช่ครับ
นิรุตแพรสาหร่ายครับ
ชื่ออะไรนะ
นิรุตแพรสาหร่ายครับ
นิรุตแพรสาหร่ายนะคะ อ๋อ ถ้าแบบท่านผู้ชมสนใจนะคะ ไม้ก็สามารถทักเข้ามาได้นะคะ ซึ่งวันนี้เรามาแล้วเราเจอหนุมานเชิญธง
3,200พี่
หนุมานเชิญธงนะคะ เป็นไม้ที่มาจากอยุธยานะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้เนาะ
ราคาลดได้นะครับสนใจลดได้เลยครับ
ดูก่อนแล้วนะครับ
วันนี้เรามานะคะ เรามาตอนนี้นะคะ ก็ประมาณบ่าย 2 โมงนะคะ ต้นนี้นะคะเป็นนิลเสน อันนี้ต้นนี้เท่าไหร่อะคะ 3,000 บาท แล้วก็เป็นอันนี้จองถนนไหมคะ จองถนนก็สวยนะ วันนี้มีบอลเยอะเลยนะคะ วันนี้มีบอลเยอะเลย มีอะไรคะเนี่ย พญาขอมไหม
อันนั้นเป็นลูกไม้อะค่ะ
เป็นลูกไม้ไม่ใช่พญาขอมนะคะ
เป็นลูก
เป็นลูกๆ แล้วก็ อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้พระรามค่ะ
เป็นพระรามนะคะ ต้นนะคะ เดี๋ยวให้ดูหน้าเขา
ไม่มีหูใส่ลากอะถ้ามีหูจะเป็น
ค่ะ
อะไร
ออกศึกใช่ไหมคะ วันนี้เขาไปเลือกตั้งกันใช่ไหมคะ
เลือกตั้งแล้วก็ออกมาขาย
มีไกรทอง
คนซื้อก็คงจะแบบไปเลือกตั้ง
อันนั้นก็สวยนะนะคะ
อันนี้ก็เป็นลูกไม้ค่ะพี่เป็นลูกไก่
อ๋อ เป็นลูกไม้ ลูกไม้แต่สวยมากเลย กระถางเท่าไหร่อย่างนั้นนะคะ
อันนั้น2,000ค่ะ
2,000 บาทนะคะ แล้วอันนี้ราคาเนี่ย
อันนั้นเป็นลูกไม้ผู้ใหญ่โชติค่ะ
สวยๆทั้งนั้นเลย เจ้านี้ขายบอนกระดาษอย่างเดียวเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วราคาเป็นไงคะอย่างเงี้ย
ราคาไม่แพงเลย
แล้วถ้าแบบว่ากระถางเท่านี้ราคาเท่าไหร่คะอย่างเงี้ย
1,400 ค่ะ
1,400 โอ้
ค่ะ
อันนี้ไม้มาจากที่ไหนคะ
ไม้มาจากนนทบุรีค่ะ
นนทบุรีนะคะ แม่ค้ามาจากนนท์นะ <laughs> ค่ะ เผื่อท่านไหนนะ แวะมาอุดหนุนได้นะคะ ทุกวันอาทิตย์นะคะ
ค่ะ
มาทุกอาทิตย์ไหมอ่ะ
ก็น่าจะทุกอาทิตย์นะคะ
น่าจะทุกอาทิตย์นะคะ มีนะคะ ราคาหลักเริ่มต้นก็ที่ 1,000 ใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีถูกกว่านั้นไหม มีหลักร้อยไหมคะ
ไม่มีมีหลักร้อย900มีค่ะ
มี 900 นะคะ ราคาหลักร้อยก็มีนะคะโอ้
ใช่
สวยนะเนี่ย
ดูก่อนได้ค่ะ
อย่างนั้นเท่าไหร่อ่ะ
ต้นแม่อย่างนี้2,000ค่ะลดได้เหลือ 1,500ได้
2,000 บาทเพชรพันล้าน แล้วก็จะมีไซส์อย่างนี้
ใช่ ไซส์นี้อย่างนี้ค่ะ
ก็คือไซส์นี้คือเขามีหัวแล้ว ราคาอยู่ที่ 700 บาท
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องไปเลี้ยงรอให้กัดสีนะคะ ก็คือเขากัดสีเรียบร้อยแล้ว
มีมะขวานด้วยนะคะพี่บอลเก่านะ
อ๋อมีมัคควาน แล้วมัคควานกระถางเท่าไหร่คะอย่างนั้นอะ
มะขต้นใหญ่ไซส์ใหญ่นี้3,000จ้ะ
3,000 บาทนะคะ
ค่ะแล้วส่วนต้นลูกนี่ต้นละ1,200ค่ะพี่
อ๋อ 1,200 ราคา 1,200 นะคะ ก็คือเขากัดแล้วนะเนี่ย กัดเรียบร้อยแล้ว 1,200 มีเข้าเฝ้าแล้วก็อมพับพานะคะ ราคา 350 ไซส์ baby นะ แต่ว่าเขากัดสีแล้วนะคะ เนี่ยออกชมพูแล้วนะ 350 บาท ราคาน่ารักมากเลยอ่ะ อุ้ยมีองคุลิมาน องคุลิมานเท่าไหร่คะอย่างเงี้ย
750ค่ะ
750 บาท ราคาหลักร้อย แล้วก็จะมีจอมทัพไซส์ baby เลยนะคะ อย่างเงี้ย เท่าไหร่
400ค่ะ
400 บาทนะคะ ใครที่ยังไม่มีเนาะ จอมทัพ อย่างนี้แม่ค้าส่งออนไลน์ให้ไหมอ่ะ
อ๋อ ส่งมาเอง ปกติส่งแล้ว
ส่งใช่ไหมคะ
ปกติจะมาขายที่นี่ค่ะวันอาทิตย์
มาขายทุกอาทิตย์ไหมคะ
ใช่ค่ะ อยู่ตรงนี้ทุกอาทิตย์จ้ะ
มาขายทุกอาทิตย์นะ มีดอนเจดีด้วย ราคาน่ารักอ่ะ เป็นไซส์ baby แล้วแม่ค้าก็สวยด้วยนะ <laughs> แม่ค้าสวยด้วย มีส่งออนไลน์ อย่างนี้เผื่อลูกค้าน่ะ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเขาอยากได้อย่างเงี้ย องคุลิมานแล้วก็จอมทัพอย่างเงี้ย ก็คือมีส่งออนไลน์
ค่ะ
มีสามารถติดต่อช่องทางไหนได้บ้างอะ
เฟซบุ๊กก็ได้ค่ะ
Facebook ใช่ไหมคะ ทัก inbox มา
ค่ะ
ชื่อเฟซชื่ออะไรคะ
My name on ค่ะ
My name on นะคะ บอกเลยแม่ค้าสวยนะคะ ถ้าไม่ทักเนี่ย จะเสียใจแล้วเพราะว่าบอนก็สวยด้วยนะคะ
ค่ะ
โอ้ฮกหลง อมพับพากระถางใหญ่ๆนะคะ สวยมากเลย โอ้โห เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะคะ โซนนี้นะคะก็จะมี ต้นสนที่เป็นร่มสามารถเดินได้สบายเลย เดี๋ยวเราพาทุกคนเข้าร้านนี้นะคะ คือมีไม้แบบว่าสวยๆเยอะเลย ก็จะมีมนต์สวรรค์นะคะ แล้วก็มีเท้าลำไพ เท้าลำไพ
เป็นไม้ผ่าค่ะไม้ผ่า
สวยมากเลย เท้าลำไพเท่าไหร่คะอย่างเงี้ย
ยังไม่ดำเลยทีเดียว
ถามว่าขาย2,800ครับ
2,800นะคะ
ไม้แยกหน่อนะพี่
อ๋อ ไม้แยกหน่อราคา 2,800 แล้วก็มีนางวิชุดานะคะ
บนสวรรค์
ชื่อเนี้ยจันทเกตนะคะ สวยมากเลย อันนี้เขาเรียกบอนกาบไหมคะ
บอลกลับเก่าพี่
เป็นบอนกาบ แล้วอย่างเงี้ยกระถางเนี้ยขายเท่าไหร่อ่ะ
อันนั้น3,500พี่
3,500นะคะ บอกเลยเขากัดสีแดงนะคะ เป็นสีแดงอมชมพู เป็นบอนกาบ ท่านไหนที่ตามหาบอนกาบอยู่นะคะ เราเจอที่นี่สวยมากเลย โอ้บอนสวยนะเนี่ย วาสุกรีก็สวย อันนี้เป็นชมพูทวีปนะคะ ก็จะมีชมพูทวีป
อันนี้มันแผงนะพี่ เป็นชมพูทวีปตัวแผง
อ๋อค่ะ แล้วแผงอย่างนี้ขายเท่าไหร่คะ
แผงขายอยู่4,500พี่ มีหัวแล้ว
4,500 อ๋อ เราเจอ บอนตับจังหวัดเป็นของบึงกาฬใช่ไหมคะ อ๋อ เป็นของบึงกาฬ แล้วก็สมุทรสาครสวยด้วยนะคะ อันนี้เราเจอนะคะ
อาจารย์บอลการันตีเลย
ชมพูพานคลองเมืองนะคะ ชมพูพานเมือง เอ้ย ชมพูพานคลองเมืองนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเนาะ นี่ใบเขานะคะ ซึ่งวันนี้เรามาเจอที่สุพรรณนะคะ ก็สวยมากเลย ทีนี้คือประเด็นคือว่าที่บ้านพรรณภาขาเลาะมีอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเราไม่รู้ชื่อ วันนี้เรามาเจอที่สุพรรณ ก็แสดงว่าที่บ้านรู้แล้วนะคะว่าชื่อนี้ ต้นนี้ราคาอยู่ที่ 2,500 นะคะ ต้นนี้ เรารู้ชื่อแล้ว มหาชัยก็สวยนะคะ มหาชัยเท่าไหร่คะอย่างเงี้ย
2,500ค่ะ
2,500 บาท มหาชัยนะคะ เราเจอบอนสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ย แล้วก็จะมีเจ้าจักรพรรดินะคะ แล้วก็อสงไขยนะคะ มีบอนตัวเทพๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็มีทศกัณฐ์ให้ชมด้วย ทศกัณฐ์กระถางเท่าไหร่คะอย่างเงี้ย
8,000ค่ะ
8,000 บาทนะคะ แล้วก็มีดาวเคียงดินนะคะ มีบอนตัวเทพๆเยอะเลย อย่างนี้มีส่งออนไลน์ไหมคะ
ส่งออนไลน์จะส่งประมาณเดือนหน้าค่ะ
อ๋อ
รอน้ำแห้งก่อนค่ะ
อ๋อ ส่งไม่ได้ตอนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ แต่ถ้านัดรับได้
ก็ปกติ รับได้ค่ะ ปกติขายออนไลน์อยู่แล้ว แต่พอน้ำท่วมก็เลย ก็เลยหยุดก่อนเดี๋ยวรอ
เข้ม
แล้ว
น้ำลงก่อน
อย่างนี้เผื่อท่านผู้ชมเขาสนใจไม้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็สามารถไปติดตามทางช่องเพจได้ไหมคะ มีไหม
ไม่มีเฟซบุ๊กก็ค่ะ
เป็น Facebook อะไรคะ
ชื่อเฟซบุ๊กชื่ออพันอพัน
อ๋อ
ออ่างออ่างแล้วก็พออนพันใช่
ค่ะ อพันธ์
ใช่อพันค่ะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวถ้าท่านไหนนะคะ สนใจไม้นะคะ ก็เข้าไปติดตามทาง Facebook น้องเขาได้เลยนะคะ
2,500 ค่ะ ลดได้นะคะถ้าชอบต้นไหนลดได้ทุก
เข้ามาเยอะตอนนี้
อันนี้เป็นบอนชื่อว่าวาสุกี
ใช่เป็นบอนประกวดชนะเมื่อปีที่แล้ว
ค่ะ เป็นบอนที่ประกวดชนะเมื่อปีที่แล้วก็คือปี
ใช่
63 ถูกไหมคะ
ค่ะ
อ๋อ อย่างนี้ราคาอยู่ที่
2,200 2,200ค่ะ
2,200 บาทนะคะ ต้นนี้เป็นบอนใหม่เนาะ แต่ว่ามีความสวยมากเลย อันนี้คือเขาเอฟไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ก็มีอะไรดาวเคียงดิน
ดาวเพียงดิน
แล้วก็ชินบัญชร ชินบัญชรราคา 8,000 อ๋อแล้ว
ใช่ เอาไปแล้ว
ต้นนี้ล่ะคะ
ต้นนี้ขายอยู่2,500พี่
2,500 อ๋อ ต้นใหญ่
ต้นใหญ่
อ๋อ อันนี้ชื่อพญามุจลินนะคะ เป็นบอนกาบ
เขาทิ้งใบลงหัวใหญ่เท่าไข่ไก่ตอนนี้
ค่ะ ค่ะอ๋อ
กำลังจะออกแล้วท้องแล้ว
อ๋อ เนี่ยค่ะ กำลังหลอดใหม่ขึ้นมานะคะ นี่เป็นบอนกาบ
ต้นนี้ผ่า
กัดมือเลย
ต้นนี้ราคาอยู่ที่ 15,000 บาทนะคะ
ครับไม้มีหัวหัวใหญ่
เป็นไม้มีหัว ท่านไหนสนใจนะคะ ต้องมาเที่ยวสุพรรณแล้วค่ะ
มันยังไม่ป้าย แต่น่าจะป้ายแน่นอน
กล้วยด่างค่ะ สายกล้วยด่างก็มีนะคะ
สมบูรณ์แล้วใบเริ่มไม่นี่แล้ว
รัตนสินนะคะ รัตนสิน <laughs>
เธอลงเบอร์ไปให้เหรอเขาสั่งต้นไม้ส่งโอ้โห เออจริงๆผมนึกว่าติด ถ้าเขามีเขียวมาแบบนั้นไม่แพง
อันนี้นกสุดแสวงนะคะ ซึ่งแผงมาจากขุนไกรนะคะ แล้วกระถางนี้เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ผมปล่อยแค่1,500เองครับ
1,500 บาทนะคะ
ไม่แพงไม่แพง
แล้วก็จะมีไม้อย่างอื่นเยอะเหมือนกันนะคะ ที่นี่ เริ่มป้ายแล้วนะคะเนี่ย
เริ่มป้ายใหญ่แล้ว
เขาก็เริ่มป้ายแล้วแหละเนี่ย เฮียจะเอฟหรือไม่เอฟ
วันนั้นน่ะลงเบอร์ผมไปให้ที่ข้างล่างอะนะโอ้โหลูกค้าโทรนั่นละรับโอ้ย ส่งไม้ต้นเล็กๆอะนะ
ค่ะ ก็ส่งต้นนี้เท่ากับว่า
ส่ง
<laughs> F นะคะ <laughs> เฮีย F ไปแล้ว ต้นนี้อยู่ที่ 3,000 บาทนะคะ
ครับ
เป็น รัตนสินนะคะ ซึ่งราคา 4,000 บาทนะคะ แต่เราก็ แม่ค้าใจดีลดให้เหลือ 3,000 แล้วก็มีหลอดแดงด้วยนะเนี่ย หลอดแดง
เขาลง
นะคะ เราเจอหนุมานจองถนนนะคะ ฟอร์มกอที่แบบว่าใหญ่มากเลย อลังการมากนะคะ ราคาอยู่ที่ 14,000 บาทนะคะ ชูจะให้ดูฟอร์มกอเขานะคะ นี่ต้น โหเยอะมากนะคะ ราคาอยู่ที่ 14,000 นะคะ โอ้ย
อะไร
ไอ้ที่ตกแต่งนี้ก็เยอะนะคะ มีนะ อุปกรณ์อย่างอื่นก็มีนะคะ ขอถ่ายได้ไหมคะ เราเจอชายชนกระถางที่แบบว่าใหญ่มากแล้วก็สวยมากเลย กระถางนี้ปล่อยไหมคะ อย่างเงี้ย
ปล่อยค่ะ
ราคาอยู่เท่าไหร่คะ 40,000 ราคา 40,000 นะคะ อยากจะให้ดูว่าเขามีหลายต้นมากเลยโอ
มันหัวใหญ่มาก้เลยอะ
หัวใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็เราเจออะไรเนี่ย ต้นไทรเล็กๆอะไรมั่งคะเนี่ย
อ๋อ มีนางฟ้าจำแลง มีหลายอย่างค่ะ ไทยนิยมที่ดูข้างหน้าได้เลยค่ะ
อ๋อ อันนี้ 1,900 คือ
อะไรนะ อันนี้อับสรสวรรค์
อัปสรสวรรค์นะคะ 1,900 พลอยนารานะคะ
เบบีค่ะอันนี้เบบีหมดเลย
นี่ เป็นเบบี ราคา1,000 กว่าบาทนะคะ
ค่ะ ต่อรองได้ทุกต้นเลยค่ะ
ค่ะ แม่ค้าบอกว่าต่อรองได้ทุกต้นนะคะ เดี๋ยวมาเดินได้เลยนะคะ
ลดราคาทุกต้น
ทุกวันอาทิตย์นะคะ เราเจอชมพูทวีปค่ะ ราคา 9,500 แล้วก็มีอันนี้เป็นเมืองนนท์นะคะ น้ำเมืองนนท์ 5,300 บาท ก็จะมี พัทยาก็สวยนะคะเนี่ย 9,500 อ๋อ มีบอลเทพเยอะเลย เจ้าจักรพรรดิ 3,000 บาท แล้วก็มีดารานพรัตน์นะคะ 5,200 ยอดมงกุฎก็สวย 6,500 นะคะ โอ้ อันนี้อะไรคะเนี่ย
หมอชาญยศครับ
หมอชาญยุทธ เราเพิ่งเจอ สวยจังเลย ราคาอยู่ที่ 6,900 นะคะ เพิ่งเจอที่สุพรรณนะคะ เราเจอลูกไม้ที่แบบว่าสวยถูกใจมากเลย ราคา 900 บาทนะคะ สวยมาก ลูกไม้ เมื่อกี้อันนี้ไซส์ baby นะคะ มหาชัย 4,200
ไปจองตั๋วออนไลน์ก่อน
มีอับสรนะคะ ราคาอับสรน่ารักมากเลย 2,500 นะคะ กระถางใหญ่ อ๋อ ไม่เขา นี่นะเนี่ย 2,500 อ๋อ เนี่ยค่ะ อันนี้เศรษฐีพัทยานะคะ ราคาอยู่ 2,500 จริงๆเขาสวยนะเนี่ย ชมพูสวยเชียร์เศรษฐีพัทยา แล้วก็เจอรัตนสินนะคะ กระถางนี้นะคะ ที่มี 2-3 ใบเนี่ยนะคะ ราคาอยู่ที่ 2,200 บาทค่ะ มีไม้ เทพๆเยอะเลยนะคะเนี่ยเป็นไม้เทพๆแต่ว่าไซส์ baby นะคะ ราคาหลักพันเยอะมากเลย แล้วก็อันนี้ชายชนนะคะ ที่เป็นชายชน เขาแผงนะคะ ก็ยังไม่ป้ายเลย ราคาอยู่ที่750 บาท วันนี้ อันนี้เป็นชายชนนะคะ ชายชนไซส์นี้เท่าไหร่คะเนี่ย
ตอนนั้นอยู่ที่800ครับ
800 บาทนะคะ บอกเลย2ใบ แต่เขาแต้มแดงแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่มีเนาะเนี่ยราคา800แล้วอย่างนี้800ไหมคะ
พันกว่า
อันนี้ราคาพันกว่านะคะ เพราะเขาแดงเยอะแล้วนะคะ ก็ถ้าท่านไหนยังไม่มีนะ สามารถทักเข้ามาได้นะคะ
มันจะหมดผมก็ต้องเก่งไว้ก่อนอะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องรอรุ่นใหม่ออกมาแล้วค่อยลดอีกที
อันนี้หงสุวรรณ ราคา200 บาทนะคะ
ไก่ชนราคา
นี่
ต้นจิ๋ว
เบาๆก็มีครับพี่10,000 บาทสวย
มีหยกกำมะหยี่
หยกกำมะหยี่นะคะ ราคาเท่าไหร่คะ
หยกนี่1,400ครับ
1,400อ๋อใบเขาสวยนะ
อันนี้ชม พูพานของเมือง
ชมพูพานคลองเมืองนะคะ
อันนี้น่าจะแผงครับพี่เพราะว่าปกติมันเป็นไม้แต้มอันนี้มันแผงหมดเลยนะ
ค่ะ อ๋อ แล้วแผงอย่างนี้เท่าไหร่อ่ะ
ต้นนี้1,000ครับ
1,000 บาทนะคะ
แต่พวกนี้เป็นบอลที่เป็นกระแสอยู่แล้ว
13ตัวเทพ
อ๋อ
บอลตัวเทพ
แล้วก็จะมีชายชน
อันนี้จะหมดนะกระดาษด่าง
อันนี้เป็น บอลกระดาษนะคะ บอลกระดาษด่าง ก็ราคา800นะคะ คือไม่ถึงพัน
8,000ก็มีครับ ถ้ามี
8,000
800กับ 8,000ครับ
ค่ะอ๋อ อันนี้ 800 พ่อค้าบอก
ครับ อันนี้ไซส์นี้ 8,000
อันนี้8,000
ใช่ครับ
เพิ่มศูนย์
เพิ่มเลขศูนย์นิดเดียวครับ
เพิ่มศูนย์ไปตัวเดียวนะคะ
แต่เป็นไซส์แม่แล้วครับไซส์ตั้งแม่
แล้วก็อันนั้นเป็นอะไรคะน่ะ
กวนอิมกับผัดสเนชา
ก วนอิมนะคะ ราคาอยู่หลักร้อยนะ300 บาทค่ะ300 บาท เนี่ยแล้วแอะจอมทัพไหม จอมทัพนะคะ
3,000ลดได้
3,000นะคะ กระถางใหญ่มากเลย บอกเลยนะคะ กระถางใหญ่มาก
ใบเยอะหัวใบเบลเลอร์
ราคา 3,000 บาทนะคะนี่
หัวใจแหนบไง
ได้เลย
ถ้าสนใจใช่ไหมคะ ก็ Facebook นะคะ ร้านต้นไม้สุพรรณ
โอ้ได้ผมอีกแล้ว
สุพรรณงานะคะ สุพรรณงาใช่ไหมอ๋อ แล้วก็เบอร์โทรตามนี้นะคะ ถ้าสนใจก็ทักน้องเข้ามาได้เลยนะคะ บอนกระดาษด่าง ไซส์นี้นะคะ เป็นไซส์ตั้งแม่มีประมาณ4ใบนะคะ ราคาอยู่ที่ 12,000 บาทค่ะ เห็นมีเสน่ห์จันทร์ด้วยอ่ะ
ใช่จันโกเมนกับ
จันโกเมน
จันเขียว
อ๋อ
นะก็
ค่ะสำหรับตลาด นัดต้นไม้สุพรรณบุรีนะคะ ก็เปิดทุกวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็เวลาตั้งแต่บ่ายโมงจนถึง2ทุ่มนะคะ พรรณภาขาเลาะนะคะ ขอแนะนำว่านักสะสมบอนนะคะ น่ามาเดินมากๆเลยนะคะ หลายๆท่านนะคะ ที่อยากได้ไม้โบราณสวยๆนะคะ แนะนำให้มาที่นี่เลยค่ะ ตลาดนัดสุพรรณบุรีนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ